สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ สำหรับใครที่นะครับ ต้องการทราบว่าแอปเงินกู้ถูกกฎหมายนะครับ เป็นนะครับกลุ่มให้บริการนอนแบงค์นะครับตอนนี้อัปเดตล่าสุดเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากกู้นะครับ หรือหาแอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายนะครับ วันนี้เรามานำเสนอให้ท่านผู้ชมรู้เลยนะครับว่า เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่า แอปไหนเป็นแอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายนะครับ วันนี้เราแนะนำแล้วก็เราจะรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันเลยนะครับว่ามีแอปไหนบ้างนะครับ มาที่แอปแรกนะครับ แอปแรกก็จะเป็น True Money Wallet นะครับ True Money Wallet นะครับ โดย True Money เป็นผู้นำด้านบริการอิเล็กทรอนิกส์ Pay นะครับเมนนะครับ ชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยการจับมือกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลอเนกประสงค์ เค เค พี Cash Now นะครับ สอง นะครับ เป็นแอป Money Hub นะครับ แอป Money Hub โดยบริษัท Money Hub Service จำกัดในเครือ บริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปนะครับจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ภายใต้กำกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ให้วงเงินสินเชื่อสูงถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ผ่อนสบายสูงสุด สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็มาที่ A Money นะครับ ผู้ให้บริการบัตรกดเงินสดประเภทสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลนะครับ พร้อมเคียงข้างคนไทยในทุกช่วงจังหวะของชีวิตนะครับ ง่ายขึ้นนะครับ เพียงแค่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ มีรายได้ประจำตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป ก็สามารถขอเข้ารับบริการได้ทันที โดยวงเงินจะอนุมัติสูงแบ่งออกเป็น สอง กรณีนะครับสำหรับลูกค้ามีรายได้ตั้งแต่ มีรายได้เฉลี่ยตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป วงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้นะครับ และลูกค้าที่รายได้เฉลี่ยน้อยกว่า สามหมื่น วงเงินอนุมัติสูงสุด ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้นะครับ ต่อมาก็เป็น Promise นะครับ Promise คือ อีกหนึ่งผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลที่ดำเนินกิจการในไทยอย่างยาวนานนะครับ โดยตัวสินเชื่อสมัครได้โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเพียงคุณมี คุณสมบัติเบื้องต้นตามที่บริษัทกำหนดนะครับ มีสัญชาติไทยอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ เป็นผู้รายได้ตั้งแต่ แปดพัน บาทขึ้นไป โดยยึดหลักฐานประกอบได้แก่สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองนะครับ มีอายุงานทำ มีอายุงานนะครับ การทำงานปัจจุบันอย่างน้อย หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะครับสำหรับวงเงินอนุมัติสูงสุด จะอยู่ไม่เกิน สามแสน บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นสินเชื่อแคชจอยนะครับ สินเชื่อแคชจอย สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่ทำให้เรื่องเงินของคุณเป็นเรื่องง่ายนะครับ สมัครได้ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่มีมีเงินเดือนตั้งแต่ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะครับ ต่อมาก็คือแอปป๋านะครับป๋านะครับ กู้เงินด่วนผ่านแอป แอปป๋านี้จะเป็นแอปที่รวมนะครับ แอปที่รวมแหล่งสินเชื่อแอปเงินกู้นะครับ ที่ถูกกฎหมายนะครับ ตัวนี้แอปป๋าจะเป็นช่วยค้นหาแอปนะครับ ที่เราสามารถไว้ใจได้นะครับ ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเงินเทอร์โบนะครับ เงินเทอร์โบนะครับ ให้บริการทางด้านการเงินกับลูกค้าในชุมชนและท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศ ผ่านเครือข่ายสาขากว่า เจ็ดร้อย สาขานะครับ มีทั้งสินเชื่อทะเบียนรถยนต์ รถจักรยานยนต์ภายใต้การกำกับสินเชื่อ โฉนดที่ดินและห้องชุด โดยสามารถรับเงินได้ภายในวันนะครับ จุดเด่นก็คือเงินเทอร์โบจะไม่สนับสนุนและไม่ปล่อยสินเชื่อเพื่อการอุปโภค บริโภคที่มีจุดประสงค์เพื่อการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย เพราะจะสร้างนิสัยการอุปโภคบริโภคที่ไม่สอดคล้องกับรายได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแอป Rabbit นะครับ Rabbit Cash นะครับ Rabbit Cash ผู้ให้บริการสินเชื่อออนไลน์จะอาชีพไหนก็สมัครได้นะครับ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ อยู่ภายใต้การกำการกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม เลือกสมัครสินเชื่อ Rabbit Cash ได้เพียงหนึ่งสินเชื่อ ซึ่งสินเชื่อ Rabbit Cash มีสองสินเชื่อให้คุณได้เลือกนะครับ สินเชื่อ Rabbit Cash เงินก้อนพร้อมใช้รับเงินก้อนโอนเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้นะครับ แล้วก็สินเชื่อ Rabbit Cash นะครับ ผ่อนตามใจสินเชื่อหมุนเวียนวงวงเงินกลับคืนมาเมื่อชำระเงินคืนนะครับ ต่อไปนะครับชโยแคปิตอลนะครับ บริษัทชโยพอมเอ่อ Property นะครับ and Service จำกัดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอปเงินกู้ถูกกฎหมายเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Shopee นะครับอ่า Easy Cash นะครับ ตัวนี้เป็นแอปเงินกู้ Shopee จากแอปนะครับ Shopee ยอดฮิตนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบริการสินเชื่อเงินสดเป็นทางเลือกกับคนที่มีความจำเป็นใช้เงินด่วนนะครับ โดยสามารถผ่อนได้นานสูงสุด สาม เดือนนำไปใช้จ่ายได้อย่างอเนกได้อย่างอเนกประสงค์นะครับ อีกทั้งสมัครแค่มีบัญชี Shopee และใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันก็สมัครผ่านแอปได้ทันทีนะครับ ขณะเดียวกันไม่กำหนดรายได้ขั้นต่ำของผู้กู้นะครับ ให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับอ่าต่อมานะครับ ก็เป็นแอป ฟินนิก นะครับ ตัวนี้แอป ฟินนิก ก็เป็นแอปที่ผู้ให้บริการสินเชื่อ Nano Finance วงเงินสินเชื่อตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับอ่าแล้วก็ มาต่อที่เงินทันเดอร์นะครับ แอปเงินทันเดอร์นะครับแอปเงินกู้พัฒนาโดยบริษัท เอส ซี บี Abacus จำกัดในเครือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ โดยให้บริการสินเชื่อภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มั่นใจได้ว่าเป็นแอปถูกกฎหมาย โดยมีสินเชื่อเงินสดที่อนุมัติด่วนรับเงินใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับสมหวังเงินสั่งได้นะครับ สมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อไมโครไฟแนนซ์นะครับ ที่ดำเนินการโดยบริษัทไฮแวร์จำกัด บริษัทในกลุ่มธนาคารทิสโก้นะครับ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกทางการเงินที่จะทำให้ทุกคนนะครับผู้มีรายได้น้อยนะครับ หรือรายได้ไม่เพียงพอสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น โดยบริการสินเชื่อทางสมหวังเงินสั่งได้นะครับ จะเป็นการจำนำทะเบียนรถทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถเก๋งรถกระบะ ไปจนถึงรถบรรทุกนะครับ เพียงแค่รถมีเล่มทะเบียนก็สามารถขอรับบริการสินเชื่อได้นะครับที่กล่าวมานี้นะครับเป็นแอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายนะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเป็นการนะครับกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ หรือธปท.นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ รายชื่อแอปที่เราขึ้นบนหน้าจอที่กล่าวมานะครับ แน่นอนนะครับ ถูกกฎหมายอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกังวลหายกังวลนะครับ หายห่วง หากใครที่มีความประสงค์อยากกู้ออนไลน์ก็สามารถดาวน์โหลดแอปมาได้นะครับ ทั้งระบบ iOS และระบบ Android นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลต่อนะครับให้ครอบคลุมนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจยื่นเรื่องกู้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ